กราบสวัสดีสมาชิกห้องสูตรคำนวณ ห่างหายกันไปนานนะครับ2 เดือนประมาณ2 เดือน วันนี้ก็จะมาบอกวิธีการ หา2ตัวบนโดยใช้สูตรทั้งหมด2สูตรนะครับ สาเหตุที่ไม่ได้ลงเกี่ยวกับสูตรคำนวณหรือเลข สลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยเพราะว่ามันเกิดวิกฤตสงครามนะครับมันเกิดวิกฤตสงครามผมเองก็เลยยุติไปก่อน ตอนนี้ก็ มันก็จะเริ่ม ซาไปแล้วนะครับก็เลยไหนๆก็ แต่ผมเองผมก็ยังนั่งคิดนะครับนั่งคิดว่าจะหาสูตรไหนเอามาเป็นตัวประกอบในการเลือกหาซื้อ2ตัวบนนะครับ ไว้ให้กับเพื่อนๆสมาชิกในห้องสูตรคำนวณ เพื่อนๆคนไหนที่ติดตามกันอยู่นะครับก็ขอขอบคุณสำหรับเพื่อนๆท่านใหม่ๆถ้าหากชอบก็ลองใช้ตัวเลขแล้วก็วิธีการหา ตัวเลข2ชุดนี้นะครับ ไปคิดไปคำนวณดูสิครับว่าเพื่อนๆชอบหรือเปล่าหรือตัวเลขที่สรุปมาเนี่ยตรงใจกับเพื่อนๆสมาชิกหรือเปล่านะครับ วิธีการในรอบนี้นะครับเพื่อนๆเราก็ต้องใช้รางวัลที่1นะครับรางวัลที่1แล้วก็ใช้2ตัวล่างนะครับ คือมันจะมีอยู่2วิธีการนะครับวิธีการที่1คือเราจะใช้รางวัลที่1กับ2ตัวล่างแล้วก็เราจะใช้รางวัลที่1งวดที่ผ่านมาแล้วก็งวดที่เพิ่งออกนะครับเป็นการหาตัวเลขได้ทั้งหมด2ชุดเพื่อนๆมาดูกันนะครับว่าวิธีการมันเป็นยังไง อันนี้สำหรับสูตรที่ใช้รางวัลที่1กับ2ตัวล่างนะครับเพื่อนๆก็ใช้หลัก หน่วยล่างนะครับหลักหน่วยบนนะครับกับหลักหน่วยล่างเอามาบวกกันผลลัพธ์ได้เท่าไหร่นับถอยหลังไป1ตำแหน่งนับเพิ่มไปเป็น1ตำแหน่งได้เลข4ได้เลข5นะครับแล้วถอยหลังไปเป็นเลข4เพิ่มไปเป็นเลข6ได้4 5 6อันนี้ เพื่อนๆลองดูนะครับได้4 5 6มันจะไปได้ หลักหน่วย บนของงวดถัดไปนะครับ แต่ <coughs> อันนี้คือกลุ่มแรกนะครับ อันนี้คือกลุ่มแรกกลุ่มที่2เนี่ยเราจะใช้ หลักหน่วย บนนะครับของงวดก่อนหน้านี้1งวดนะครับแล้วก็หลักร้อยบนของงวดที่ผ่านมานะครับแต่ชุดนี้มันไม่ใช่นะครับชุดนี้มันไม่ใช่กันเราต้องใช้ ชุดนี้นะครับเลขที่ออก5 0 0 5 9 6 9 6 กับ งวดที่ออก 898 นะครับงวดที่ออก898ใช้งวดนี้แล้วก็งวดนี้นะครับเพื่อมาหา งวดนี้ครับ เพื่อนๆต้องดูให้ดีนะครับเพื่อนๆดูให้ดีว่าผมจะเขียนแบบนี้นะครับ คือเอางวดนี้นะครับงวดนี้ก็คือใช้งวดที่ออก696แล้วก็ออก898หาในงวดถัดไปนะครับ เห็นไหมครับหาในงวดถัดไป898ก็696ใช้หลัก หน่วยล่างนะครับไอ้หน่วยบนนะครับแล้วก็หลักร้อยบนนะครับ ทำวิธีการทะแยง เราเอา6บวกกับ8ได้เท่ากับ14เพื่อนๆดูนะครับได้เลข4ได้เลข4ได้เลข4แล้วบวกไปอีก5นะครับก็เป็น9จาก9นับไปอีก1ตำแหน่งก็เป็น10ได้490นะครับมาที่เลข4ครับ เพื่อนๆดูให้ดีนะครับรอบนี้เพื่อนๆต้องดูให้ดีเพราะว่าถ้าผมเขียนอย่างเงี้ยเพื่อนๆอาจจะงงนะครับแต่ว่าก็ ถ้าเพื่อนๆในห้องสูตรคำนวณเนี่ยจับจุดได้นะครับมันก็จะมาตามที่เราขีดเส้นให้นะครับอันนี้เลข9นะครับนี่ก็เลข9นะครับ เห็นไหมครับเราใช้งวดนี้กับงวดนี้นะครับงวดนี้กับงวดนี้มาบวกกันได้เลข9ได้เลข9แล้วก็งวดนี้งวดนี้กับงวดนี้บวกกันได้เลข4นะครับ ทีนี้ เอาอย่างนี้เลยนะครับเพื่อนๆถ้าหากว่ามีเวลาผมอยากให้เพื่อนๆสมาชิกจดนะครับจด เพราะว่าสูตรนี้คาดคะเนว่า ไอ้สูตรที่ใช้การบวกแบบทะแยงเนี่ย เท่าที่ทำมานะครับ มันจะไปอยู่ในตำแหน่งของหลักสิบนะครับมันจะไปอยู่ในตำแหน่งของหลักสิบอันนี้5อันนี้5อันนี้ผิดนะครับต่อมาอันนี้ ได้6เอาได้0มาที่0อันนี้ได้7มาที่7นะครับอันนี้ทะแยงนะครับแบบทะแยง ทีนี้ในงวด ที่จะถึงล่ะครับ เราก็จะใช้760ของรางวัลที่1งวดก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็972ใช้หลักหน่วยคือเลข6 760ใช้หลักร้อย972คือเลข9นะครับ6กับ9บวกกันเท่ากับ5นะครับเท่ากับ15คือเลข5บวกไปอีก5เท่ากับ10ก็คือ0นับเพิ่มไปอีก1ตำแหน่งก็คือ1ได้501นะครับได้501อันนี้เลขชุดแรกนะครับชุดที่2เราก็เอางวด972นี่นะครับโดยใช้ตำแหน่งของหลักหน่วยนะครับคือเลข2 2เอาไปบวก2ของหลักหน่วย2ตัวล่างนะครับได้เท่ากับ4นับถอยหลังไปเป็น3นับเพิ่มไปเป็น5ได้3 4 5นะครับ ชุดแรกเราได้ 501 ชุดที่ 2 เราได้ 345อันนี้ให้เพื่อนๆสังเกตชุดนี้ให้ดีนะครับ ที่เกี่ยวกับหลักหน่วยนะครับ อันนี้ที่ผมทำให้ดูนะครับ8บวก7ได้ 5 ได้ 4 ได้ 6 นะครับ มาที่ 6 ต่อมานะครับ6บวก1ได้เท่ากับ 7 ลดไปเป็น 6 เพิ่มไปเป็น 8 ได้ 6 7 8 มาที่เลข 8 เห็นไหมครับ8บวก7เท่ากับ 15 ก็คือเลข 5 ถอยหลังคือ 4เพิ่มไปคือ 6 ได้ 4 5 6 มาที่ 5 นะครับ เห็นไหมครับ มันจะลงที่หลักหน่วยนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ5บวก7ได้เท่ากับ 2 ถอยหลังไปเป็น 1 เพิ่มไปเป็น 3 ได้ 1 2 3 มาที่เลข 2 หลักหน่วย เอา2บวก2ได้เท่ากับ 4 ถอยหลังไปเป็น 3 เพิ่มไปเป็น 5 ได้ 3 4 5 มาที่หลักหน่วยคือเลข 5 นะครับ 8 9 5 ต่อมานะครับ5บวก2ได้เท่ากับ 7 ได้ 6 7 8 นะครับ มาที่ 6 หลักหน่วย ต่อมานะครับ6บวก6เท่ากับ 12 ได้เท่ากับ 2 ถอยหลังไปเป็น 1 เพิ่มไปเป็น 3 ได้ 1 2 3 มาที่เลข 2 นะครับ แล้วรอบนี้แหละครับ รอบที่จะถึงในวันที่ 1 กุมภาพันธ์เนี่ย2บวก2เท่ากับ 4 ได้ 4 ถอยหลังไปเป็น 3 เพิ่มไปเป็น 5 ได้ 3 4 5 นะครับ จะมาที่หลักหน่วยของรางวัลที่ 1 อีกหรือเปล่านะครับ เลข 3 เลข 4 เลข 5 แล้วก็หลัก 10 จะมาที่ 501 อีกหรือเปล่า อันนี้ให้เพื่อนๆใช้วิจารณญาณนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็นำเลข 2 ชุดนี้มาจับคู่นะครับ เมื่อเราจับคู่กันแล้วเนี่ยมันก็จะได้เพียง 9 คู่นะครับ ได้แก่ตัวเลข 5 3 5 4 5 5 0 3 0 4 0 5 1 3 1 4 แล้วก็ 15 จับสังเกตได้ดีนะครับ ตอนนี้จับสังเกต เดี๋ยวผมจะบอกเลขที่กำลังเป็นกระแสนะครับ ก็จะมีเลข 15 นะครับ แล้วก็ 14 54 53 นะครับ อันนี้คือเลขที่เป็นกระแส ในช่วงนี้นะครับ คือ 53 54 14 แล้วก็ 15 แต่มันมีเทคนิคอีกประการหนึ่งนะครับ คือผมจะบอกเกี่ยวกับเลขวิ่งบนให้นะครับ เลขวิ่งบน อันนี้ก็ทำมาให้เพื่อนๆสมาชิกเพื่อที่จะมาตัด 9 คู่นี้นะครับ ตัด 9 คู่นี้ให้เหลือน้อยที่สุด แต่ผมขอบอกอย่างนี้ก่อนนะครับ เลขทุกเลขเป็นเพียงแนวทางนะครับ ไม่มีใครสามารถบอกได้ว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยมันจะออกอะไรนะครับ แต่เราทำมาเพื่อ เป็นแนวทางเราใช้สถิติย้อนหลังนะครับ เราใช้สถิติย้อนหลัง ทีนี้เราจะมาหาเลขวิ่งบนนะครับ ที่จะมาตัด มาดูกันนะครับ เลขวิ่งบนเราก็ใช้ รางวัลที่1นะครับ3ตัวบนนี่แหละของงวดก่อนหน้านี้แล้วก็ของงวดที่เพิ่งออกนะครับ เป็นตัวคิดคำนวณ ยกตัวอย่างนะครับอันนี้ที่ออก978งวดถัดมาออก696หลักร้อยครับ งวดที่ออก978เนี่ย กับหลัก10งวดที่ออก96 696นะครับเอามาบวกกันผลลัพธ์ได้เท่าไหร่นะครับ9บวก9ได้เท่ากับ8ถอยหลังไป1ตำแหน่งได้เลข7นะครับ งวดถัดไปออก มาที่เลข8นะครับ ต่อมานะครับ696 898 6หลักร้อย9หลัก10นะครับ6บวก9ได้เท่ากับ15นะครับ15ได้5ถอยหลังไปเป็นเลข4ได้5กับ4มาทั้ง2ตัวเลยนะครับคือ4กับ5ต่อมานะครับ898แล้วก็145นะครับหลักร้อยคือเลข8หลัก10คือเลข4บวกกันได้เท่ากับ12ได้1กับได้เลข2นะครับถอยหลังไปเป็นเลข1ผลลัพธ์ที่ออกมาคือ52นะครับมาที่หลักหน่วยเลข2เห็นไหมครับอันนี้คือ1กับ5บวกกันได้เท่ากับ6ลดไปก็คือ5นะครับได้5กับ6มาที่5นะครับ95ต่อมานะครับ2กับ9บวกกันเป็น11ก็คือได้เลข1ครับถอยหลังไปคือเลข0ได้0กับ1ออกที่06ต่อมานะครับ8บวก0ได้เท่ากับ8ลดไปเป็น7นะครับได้เป็น7กับ8มันมาที่7หลัก10นะครับแล้วงวดที่จะถึงล่ะครับถ้าเราใช้สูตรนี้เป็นสูตรวิ่ง หลักร้อยมันคือ7หลัก10งวดที่ผ่านมามันก็คือ7นะครับ7บวก7เท่ากับ14ก็คือ4ถอยหลังไปเป็น3ได้3กับ4ฉะนั้นเราเอา3กับ4เนี่ยมาดูในคู่ของเรานะครับที่มีทั้งหมด9คู่เนี่ยกลุ่มไหนที่มีเลข3กับเลข4โอกาสที่จะออกใน2ตัวบนมีมากที่สุดนะครับก็ได้แก่53 54 03 04 13และก็14นะครับตอนนี้ก็จะเหลือเพียง6คู่นะครับ6คู่แบบตัวตรงแต่เพื่อนๆอย่ามั่นใจนะครับว่ามันจะมาแบบตัวตรงสลากกินแบ่งรัฐบาลของเราเนี่ยมันไปได้หมดแล้วครับไม่ว่าจะเป็น หลัก10เป็นหลักหน่วยหลักหน่วยเป็นหลัก10นะครับ อันนี้ก็ยังพอมีเวลาที่จะให้เพื่อนๆสมาชิกไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ส่วนนะครับส่วนหลักร้อยเนี่ยตอนนี้ที่เป็นเลขเด่นเลขดังก็จะมีเลข อันนี้เท่าที่ผม คำนวณดูนะครับก็จะมีเลข8เลข9เลข8เลข9เลข7เลข0แล้วก็เลข4นะครับ8 9 7 0 4หากเพื่อนๆชอบเลขคู่ใดนะครับก็นำ8 9 7 0 4เนี่ยไปใส่นะครับ 8 9 7 0 4ก็เอาไปใส่นะครับก็เป็น853 854 803 804 813 814 953 954เพื่อนๆจับกันเป็นใช่ไหมครับอันนี้ก็ไว้เพื่อนๆพิจารณานะครับหรือว่าเพื่อนๆชอบแค่2ตัวก็นำแค่2ตัวเนี่ยไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ สำหรับเลขเด่นบนล่างนะครับเพื่อนๆลองทำต่อไปนะครับนอกก่อนหน้านี้นะครับ3งวดเนี่ยมันไม่มานะครับมันไม่มาก่อนหน้านี้ถึง3งวดแล้วก็งวดที่ออก72นะครับมันก็ได้เดินเข้ามาแล้วนะครับ72ทีนี้เพื่อนๆก็ลองไป ทำนะครับทำดูว่ามันจะมาในงวดวันที่1กุมภาหรือเปล่า ขอบคุณนะครับขอบคุณที่ยังติดตาม ขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกที่ ยัง ติดตามกันอยู่แล้วก็หาก พอใจถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้กับห้องสูตรคำนวณนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ นานๆได้เจอกันทีนะครับวิกฤตต่างๆมันก็แม้กระทั่งน้ำท่วมบ้างสงครามบ้างเนี่ยมันก็เลยทำให้ผมเนี่ยตัดสินใจว่าอย่าเพิ่งลงเลย แล้วทีนี้เป็นวันนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับ ก็เลยมาลงให้กับเพื่อนๆสมาชิกได้เอาไปเป็นแนวทางกันนะครับในงวดประจำวันที่1กุมภาพันธ์ปี 2569 นะครับ สำหรับคลิป2ตัวบนไว้เท่านี้ก่อนขอบคุณครับ